เชื่อหรือไม่ว่าผักสดที่เรารับประทานอยู่ทุกวันนี้มีสารพิษตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ วันนี้หมอก็มีข้อมูลดีๆจากองค์กรไทยแพนนะครับ เป็นองค์กรต่อต้านการใช้ยาฆ่าแมลง และสารเคมีในอาหารในประเทศไทยนะครับ มีการสุ่มตัวอย่างนะครับจากตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตและห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ สมมุติว่า 100 ตัวอย่างถ้าเจอยาฆ่าแมลงทั้ง 100 ตัวอย่างจะเรียกว่ามีสารตกค้าง 100% นะครับ และกลุ่มแรกที่จะต้องทราบไว้เลยนะครับว่ามีสารเคมีตกค้าง 100% ก็คือกลุ่มของคะน้าขึ้นช่าย และสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือมะเขือเทศลูกเล็กนั่นเองนะครับ รวมไปถึงพริกขี้หนูสวนและพริกแดงหรือพริกชี้ฟ้านั่นเองนะครับ กลุ่มนี้ก็มียาฆ่าแมลงตกค้างสูงถึง 100% เลยนะครับ ส่วนกลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นสมุนไพรใบเล็กๆนะครับในกลุ่มของกะเพราโหระพาใบแมงลักนะครับจะพบสารเคมีตกค้างสูงถึง 81% ด้วยกันนะครับ และกลุ่มที่3ครับก็จะเป็นกลุ่มของมะระผักบุ้งนะครับ ฟักแม้วต่างๆนะครับ จะมีสารพิษตกค้างสูงถึง 62% นะครับ ก็หมายความว่าอาจจะมีตัวอย่างบางตัวอย่างประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่พบสารเคมีนะครับ ซึ่งจะพบสารเคมีตกค้างเนี่ยมากกว่านั่นเองนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มของหัวไชเท้านะครับ มีสารเคมีตกค้างสูงถึง 56% กลุ่มของบรอกโคลีและดอกกระหล่ำนะครับ มีสารเคมีตกค้าง 50% กลุ่มถั่วฝักยาวนะครับ มีสารเคมีตกค้างถึง 44% ด้วยกันนะครับ และกลุ่มแครอทนะครับ แครอทนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นพืชหัวหรือหัวไชเท้าก็แล้วแต่นะครับ ก็มีสารพิษตกค้างเช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มแครอทมีสารพิษตกค้างสูงถึง 19% นะครับ กลุ่มกระเจี๊ยบเขียวและหน่อไม้ฝรั่งนะครับ จะมีสารเคมีตกค้างเพียงเล็กน้อยประมาณ 6% ด้วยกันนะครับ และกลุ่มที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งกลุ่มนี้มีสารพิษตกค้าง 0% นะครับ ก็คือกลุ่มของมันฝรั่งและข้าวโพดหวานนั่นเองนะครับ จะเป็นกลุ่มที่ไม่พบสารเคมีตกค้างหรือยาฆ่าแมลงตกค้างเลยนะครับ เป็นกลุ่มที่น่าเอามารับประทานมากๆเลยนะครับ สารเคมีตกค้างหรือยาฆ่าแมลงตกค้างในประเทศไทยยังเป็นปัญหามากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อมาจากตลาดก็แล้วแต่ หรือซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างก็แล้วแต่นะครับ เราก็ยังสุ่มตรวจเจอยาฆ่าแมลงอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาผักสดเหล่านี้มารับประทานนะครับ ไม่ว่าจะมีประวัติว่าพบกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ไม่ต้องสนใจนะครับ เราเอามาล้างเบกกิ้งโซดานะครับ หรือโซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ยแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วค่อยล้างน้ำสะอาดอีกสัก 1-2 รอบ แล้วค่อยเอามารับประทานนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราใช้มือถูด้วย ถูที่ใบนะครับ ถูที่ผลนะ เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจในการรับประทานเข้าไปจะได้ดีต่อสุขภาพ แล้วไม่เกิดเป็นสารก่อมะเร็งต่อร่างกายนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นสาระดีๆที่หมอมาฝากกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องหน้าเด็กสุขภาพดีด้วยวิธีหมอฟิลพบกันใหม่กับหมอฟิล Wellness Doctor ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ